มาดูเรื่องราวที่ เคยได้ยินว่าอั้มห้างแตกไหมฮะ
เคยสิคะปกติอยู่แล้วเรื่องนี้
เคยได้ยินตอน มาริยาที่สนามบินนางงาม
โอ๊ย โอ๊ยอันนี้จิบจิบรู้อยู่แล้ว
คนบุกไปสนามบินแตกไหมฮะ
แตกแตกแตน
ล่าสุดเนี่ยนะฮะไม่มีปรากฏการณ์นี้ขึ้นหนึ่งสองวันก่อน
อืม
หัวลำโพงแตกคน
โอ้โหรู้เลยว่าใครเสด็จ
<laughs> เสด็จเลยเหรอพระมหาเทวีเจ้า
<laughs> เออ แม่คุณแม
แห่งเมือง่ทิพย์นะฮะ
number one
หรือว่าพี่หญิงลีของเรานี่เองนะฮะกลายเป็นประเด็นน่ารักน่ารักครับที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยเมื่อวานนี้สำหรับเทรนด์พระมหาเทวีเจ้าและก็โหนกระแสครับที่ไปออกรายการกันเพราะว่าพี่หญิงลีกับว่าพี่ทิพย์เนี่ยนะฮะหรือว่าในคลิปที่เรารู้จักกันคืออีทิพย์เนี่ยนะฮะ
นะน้องนะ อ่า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 
ในเมืองทิพย์แห่งเมืองทิพย์เนี่ยนะฮะก็มาแบบว่าหัวลำโพงวันแรกคือคนรอรับเสด็จละกันเนี่ยเขาอนุญาตใช้คำนี้นะฮะ
อืมอืม แฟนคลับเยอะเหลือเกิน
แฟนคลับเยอะมากจนหัวลำโพงนี่แตกวันรุ่งขึ้นไปสยามพารากอน
เออ โอ้โห
ห้างแตกสิคุณ
ยิ่งกว่าแบบ
พัชราภาก็พัชราภาเถอะ
โอ้ ยิ่งกว่าดาราหลายๆคนอีกนะ
เจอพระมหาเทวีเจ้าแม่หญิงลีเข้าไปเนี่ยนะเจ๊อย่าวีนเนี่ยนะฮะโอ้โหห้างแตกกันเลยทีเดียวก็คือที่มากรุงเทพเนี่ยก็มาเพื่อว่าทำงานหาเงินไปคุณโอ้โหเมื่อวานฟังสัมภาษณ์ในรายการแฉรู้สึกจะแบบดีใจมากเลยอ่ะ
ค่ะ อืม คือยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลยอ่ะอืม
คือ ยิ่งรักเลยคือทำงานเนี่ยมาทำอะไรอยากได้เงินแต่ได้เงินนั้นต้องดูว่าจุดประสงค์คืออะไรไปรักษาคุณแม่ที่เป็นโรคมะเร็ง่ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นต้อตาด้วยเนี่ยโอ้โหมาถ่ายภาพยนตร์ของพี่พจน์อานนท์
อืมอืม ใช่ใช อืม อืม นี่ไม่พลาดนะคนนี
หอแต๋วแตก้แหวกโควิด
อันเนี้ยรอดูจริงๆของจริงเลย
อ่าอันนี้ต้องรอดูนะฮะแต่ว่าหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันใครวะคนนี้คือใครเนี่ย
ไม่ต้องตั้งคำถามนาน
ใครเนี่ยเจ๊อย่าวีนพี่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยคือใครอ้าวเดี๋ยวเราพูดถึงประวัติไอดอลสายฮาคนนี้สักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ติดตามก็จะคุ้นเคยกับชื่อที่เรียกกันว่าแม่หญิงลีหรือว่าเจ๊อย่าวีนแลเนี่ยนะฮะ
อืม
<laughs> ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยมักจะแทนตัวเองว่าเป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์จุดเด่นของเธอคืออะไรรู้ไหมน้องจอย
อ่ะ
คือการสร้างคอนเทนต์ด้วยการอัดคลิปแนวตลกตลกโพสต์บนโลกโซเชียลโดยมี signature ก็คือคลิปอัปเดตไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันอาทิเช่นการขี่มอเตอร์ไซค์ร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะเพลงนี้ไงไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยนี่เพลงนี้ไง
อืม อืม อ๋อ อันนี้แฟนคลับตัวจริงเลยนะเนี่ยพี่โอมอ่ะ
เออแล้วก็มีเพลงหนึ่งความเจ็บและความเจ็บความช้ำ
อ๋อ
ความเจ็บและความเจ็บความช้ำบนรักสีดำไง
อ่าอ่าอ่า
เออนี่ลองเป็นทุกเพลงเลยนะเพราะเป็นเอฟ
อืม
ซี นะฮะใครที่ดูเพจ Veen ก็จะรู้กันแล้วก็ signature ของเจ๊อย่าวีนที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สร้างรอยยิ้มเนี่ยก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นคู่หูดูโอค่ะก็คือคุณทิพย์นะฮะหรือว่าอีทิพย์ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะเออที่มาด้วยกันนะฮะถ้าใครเห็นภาพก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอัดคลิปนี่แหละแล้วก็จะเป็นคนยั่วบันดาลโทสะให้พี่หญิงลีเนี่ยโมโหแล้วก็
อ่าอ่า ค่ะ อืม
Veen พอพี่หญิงลี Veen ด่าปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนก็ชื่นชอบเหลือเกินนะฮะ
อืม
มือมาหัวลำโพงนี่น้องจอยมีแต่คนให้ด่านะ มีแต่คนบอกว่า Veen หน่อยเจ๊ Veen หน่อยนะเจ๊ก็ Veen เลย
นี่แล้วคนที่ไปรับวันนั้นน่ะรู้สึกจะเป็นเฟิร์สหวังด้วยนะ
มีหลายคนมีหลายคน
โอ้โหเฟิร์สหวังคือแบบไปแบบสวยมากแล้วก็คือไปต้อนรับคุณแม่เลยนะ
แล้วรับแบบว่าเป็นอย่างเป็นทางการเลย
ถือลงถือร่มให้เลยเสร็จสรรพเรียบร้อย
คุณแม่มาในกรุงเทพก็สวยแบบว่านะ เป๊ะๆนะน้องนะ
คือคุณแม่น่ารักมากคุณแม่น่ารักจริงๆนะแล้วแบบจำได้ว่าในรายการพี่หนุ่มถามว่าคุณแม่เนี่ยเออชอบดาราชายคนไหนคุณแม่ก็ตอบบอกว่าก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนะก็คือนี่เลยต้องเป็นหนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มนี่คือแบบเก็บทรงไม่อยู่จริงๆเขินเวอร์วัง
เออ เออ ตอบเลย เออ เออ เออเขินเลยอะคือ คือเขินออกรายการเลยอะเพราะคือเมื่อวานเนี่ยนะฮะเป็นเทปโหนกระแสที่ผมตั้งใจดูตั้งแต่แรกยันจบ
น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเทปหนึ่งที่แทบจะไม่เครียดเลยเนาะมีแต่รอยยิ้มใช่ไหม
คือพี่หนุ่มไม่น่าเครียดเลยอะคือยิ้มแบบ
ก็คือแบบยิ้ม
คือน้ำหูน้ำตาไหลอะ
เห็นภาพแบบนี้น้อยนะส่วนใหญ่จะแบบกุมขมับน้ำตาปาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เครียดแล้วก็แบบเออก็คือ แล้วเมื่อวานมีการ call วิดีโอไปคุยกับพี่เอ ศุภชัยด้วยเพราะว่าพี่พี่หญิงลีเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
เออ เขาคล้ายกันอยู่นะ
ชื่นชอบของประเด็นของสาวอั้ม-พัชราภาชื่นชอบมาก
อ๋อ
ยิ่งเรื่องของเพลิงพระนางเนี่ยโอ้โห
นี่เขาเหมือนพี่น้องที่พลัดพรากจากกันเลยนะ
หน้าคล้ายกันไหมล่ะ
คล้ายจริง
เขายังแซวกันเลยว่าหน้าสวยเหมือนพี่เอเออเธอก็โด่งดัง
ใช่ไหม เออ
cover นี่แหละพี่หญิงลีนะโด่งดังจากการ cover เป็นสาวอั้มจากละครเพลิงพระนางเนี่ยนะฮะ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยก็แซวกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะผลักดันให้พี่เอเนี่ยนะฮะผลักดันไปเจอคุณอั้มไปเจอคุณยุ้ยเพราะเขาชอบมากเลยไง
<laughs> อ๋อ
เออไม่ใช่แค่พี่หญิงลีชอบนะอ่าคุณทิพย์ก็ชอบเหมือนกันนะฮะเออบอกว่าชอบคุณอั้มชอบคุณยุ้ยเพราะว่าในในการแสดงตัวเนี่ยคือแสดงเป็นเมืองทิพย์อะไรเนี่ยเขาจะสมบัติเอ้ยเขาได้สมบัติสมมุติ
<laughs>
<laughs> สมมุติตัวอยู่ในละครเพลิงพระนางแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ใช้ศัพท์เป็นเหมือนว่าเมืองคุ้มอ่ะ
อืม ใช่ คือก็อารมณ์แบบน่ารักน่ารักขำๆเล่นกันอะไรแบบนี้นะ
เออเออ
คือถ้าเป็นยุคช่วงก่อนเนี่ยก็จะเป็นยุคของแม่สีตางพอมายุคนี้ก็คือแน่นอนคุณแม่ของเราคุณแม่หญิงลี
เออ คือผมว่ามีความโดดเด่นต่างกันไปนะความน่ารัก
คือ character ของเขาอะต่างกัน
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ว่าคนในยุคนี้ชอบการเสพคอนเทนต์แนวนี้ก็คือแนวของความที่ตลกโปกฮาคลายเครียด
comedy เออนั่นแหละ
เพราะว่าในยุคแบบนี้เราก็มีเรื่องให้เครียดมากพออยู่แล้ว การที่เราจะมาแบบนั่งคร่ำเคร่งแล้วก็เสพแต่ข่าวที่มันเครียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันควรจะเป็นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวทำไมอยู่ดีดังทำไมคนถึงชอบ
อืม เออ
ก็เพราะว่าเขาเป็นตัวของเขาเป็นตัวของเขาจริงๆ
เป็นตัวของเขาคือเมื่อวานเนี้ยนะคือโหนกระแสแล้วก็ดูในความน่ารักของคือครั้งแรกนะคุณผู้ชมครั้งแรกของพี่หญิงลีที่ออกทีวีนะแล้วเป็นครั้งที่สองของการมากรุงเทพนะครั้งแรกคือตอนมางานอ่ากราบกราบไหว้ของสมเด็จหลวงหรอเก้าแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองคือมาเนี่ยก็คือเอาง่ายคือคนมาครั้งที่สองในชีวิตเนี่ยเกิดมาสามสิบกว่าปีอะมาครั้งที่สองแล้วก็คือมาออกทีวีครั้งแรกอะแต่เมื่อวานเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบมืออาชีพมาก
อืม คือดูเป็นธรรมชาตินะ มืออาชีพมาก
มีทุกคนบอกว่าเฮ้ยไม่ตื่นกล้องเลยแบบว่าไม่ตื่นแสงสีเสียงเลย
แล้วตอบคำถามดีทุกคำถามเลยนะ
คือส่วนใหญ่ตอบมันไม่ได้เป็นคำถามที่คิดไงมันเป็นคำถามที่แบบอ่ะถามก็ตอบมันเลยก็คือจากใจ
คือตอบมาจากใจไม่ได้ประดิษฐ์อะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องมาประดิษฐ์ไม่ต้องมาวางอุ้ยฉันจะตอบดีไม่ดีพอตอนตกมืดปุ๊บตามไปอีกฮะรายการแฉ
แล้วแบบเอาจริงๆไหม
โอ้โหสนุกมาก
พอคนรักเยอะๆมันก็ต้องมีคนบางกลุ่มที่แบบทำไมอ่ะทำไมถึงชอบเขาคือมีคนไปดึงดราม่ามีคนแบบบอกว่าทำไมเนี่ยหรอพระมหาเทวีเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่อยากให้ไปคิดแบบนั้นอยากให้คิดในมุมที่แบบเออเขาสร้างรอยยิ้มให้กับเราแล้วเขาก็เหมือน
อืม เออเออ
made my day กับเราทุกวันนะแบบว่าทำให้เรายิ้มได้เอาเป็นว่ามองเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานละกัน
เออใช่ ทำไม คือ ถ้าถ้าคนอย่างที่พี่หญิงลีพูดเมื่อวานนะว่าใครพี่หญิงลีไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนไม่เคยทำให้ใครเสื่อมเสียชื่อเสียงและไม่เคยไปเบียดเบียนใครไม่เคยไปให้ใครเดือดร้อนและอยากจะบอกว่าใครที่ชอบก็ชอบกันต่อไปก็ยินดีขอบคุณแต่ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังพี่หญิงลีก็ให้ผ่านไปเล่ยอันนี้คือคำตอบก่อนจบรายการของกระแสก็คือบอกเออ
อืม เออใช จบได้ปังอ่ะ
คือเอาง่ายคือ เกลียดก็เกลียดไปดีไม่สนไม่แคร์เว้ยเออไม่สนไม่แคร์เว้ยคือแบบคือจะชอบว่า
ใช่คุณแม่ไม่สนเลย น่ารักมาก
ชอบก็คือชอบกันต่อไปนะจะพยายามผลิตคอนเทนต์คือพูดดีมากวิธีก็คือคุณทิพย์เนี่ยหรือว่าอีทิพย์กันเนี่ยนะขออนุญาตเรียกแล้วกันก็บอกว่าขอบคุณจ๊อกจ๊อกด้วยนะเพราะเขาดังมาจากจ๊อกจ๊อก
อืม อ๋อ
เออบอกอยากคือคลิปแรกเลยบอกว่าพี่หญิงลีอยากเป็นดาวจ๊อกจ๊อกไหมอ่ะอะไรเงี้ยถามแบบเนี้ย
เออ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 
<laughs> จ๊อกจ๊อกอะไรเขาก็งงตอนแรกจ๊อกจ๊อกอะไรแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเหมือนจ๊อกจ๊อกเอาไปลงไง
เออเก๋เนาะ
เขาก็มีแฟนคลับรักไง
อ๋อ
แล้วก็มีการอวยยศถวายยศสิบพุ่มทองเออเนี่ยแหละถ้าใครติดตามมาจะรู้ไงไปดูในเพจ
โอ้โห เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามแต่ที่แน่ๆเราสองคนเนี่ยติดตามแน่นอนชอบ
Veen ได้ เออ ชอบแล้วคือความน่ารักคือตอนนี้คือไม่ได้แค่ถ่ายคลิปตลกๆนะมีรายการที่ชื่อว่าครัวเมืองทิพย์
เอามาแล้ว
มีมาอุ้ยมีมานานแล้ว
อ๋อใช่ใช่อันนี้ดูอยู่
มีมาหลาย อี พี แล้วคือ
ทำทำหลายเมนูด้วยเนาะ
ก็คือการลงครัวของพี่หญิงลีนี่แหละไปทำแบบอาหารภาคใต้คืออาหารแม่งน่ากินมาก
อ๋อ เหรอ
คือไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยแบบพื้นคือเป็นครัวบ้านๆอ่ะมันไม่ได้แบบดูสะอาดสะอ้านหรูหรา
เออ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  ไม่ต้องฮารุฮาราอะไรมาก
เออไม่ต้องหรูหราคือแบบก็บ้านๆเราอ่ะบ้านนอกบ้านนอกอ่ะเออแบบพี่หญิงลีบอกแล้วว่ากูชอบบ้านๆนะคุณขนาดผู้ชายยังชอบบ้านๆเลยแบบมาต้องทำนาได้ทำไร่ได้หาปูหาปลาได้
อืม อืม
แต่ต้องไปดูในครัวเมืองทิพย์ยิ่งแกงไตปลานี่หิวข้าวเลยอ่ะอร่อย
เออเออเออเดี๋ยวเราไปดูกันละกันเนาะ
น่ากินเห็นแล้วแบบหิวเลยอยากกินแกงใต้ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ